เดี๋ยวเราจะมารีวิวการไปเที่ยวเกาะเสม็ด แบบ one day trip นะคะ วันนี้เราได้นั่งรถ มอเตอร์ไซค์ที่พ่วงข้างนะคะ โดยที่ เป็นบริษัทที่เขา พาขึ้นเรือขนส่งนะคะสินค้า เขาจะคอย รับบริเวณท่าเรือ แล้วก็ จะให้ที่ฝากรถเราก็พาเรา ซื้อตั๋วนะคะเพื่อที่จะขึ้นเรือ ราคาตั๋วก็จะอยู่ที่ คนละ60 บาทไปกลับคนละ120อันนี้3คนก็360 บาทนะคะ เราก็ได้ขึ้นเรือสินค้า ก็เป็นเรือที่ขนส่งสินค้านะคะเราก็นั่งเรือแบบโฟ จะมาห้างถึงที่เกาะอันนี้ก็คือตัวทางเข้าเกาะเสม็ดแล้วนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นโดมนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยาน กลองเก็บ ค่าเข้าอุทยานนะคะ ผู้ใหญ่จะ40 บาทส่วนเด็กก็จะ คนละ20 บาท3คนก็100 บาทนะคะ ที่เราก็ เดินทางไปถึงบริเวณหน้าทางเข้าหาดทรายแก้วนะคะ ก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไปก็จะผ่านร้านค้าแล้วก็เข้าไปที่หาดทรายแก้วค่ะ ช่วงระหว่างทางนะคะก็จะมีร้านค้าอยู่บริเวณข้างๆบริเวณทางเข้าหาดทรายแก้ว ก็เดินไป ก็ไม่ไกลนักนะครับก็จะ เห็นบริเวณชายหาดอยู่ด้านหน้า ก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะข้างทางก็จะมีของให้เลือกซื้อนะคะ เยอะแยะมากมายเลยเราก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เราก็จะพบชายหาด บริเวณชายหาดก็จะมีร้านอาหารนะคะแล้วก็มี เก้าอี้นั่งชายทะเลนะคะแล้วก็มีร่มให้ อันนี้เราก็มาถึงบริเวณหาดทรายแก้วแล้วค่ะ วันนี้นะคะที่หาดทรายแก้วจะร้อนมาก น้ำทะเลก็จะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะทรายก็จะเป็นสีขาวละเอียด คนจะเยอะมากเพราะว่าที่นี่จะเป็นไฮไลท์ของเกาะเสม็ดเลยใครที่มาเกาะเสม็ดก็ต้อง มาที่นี่เลยค่ะหาดทรายแก้วนักท่องเที่ยวจะเยอะมากมีทั้งคนไทยคนต่างชาติ เล่นน้ำอันนี้น้องก็เตรียมชูชีพมาเล่นน้ำอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณหาดทรายแก้วนะคะ ก็เดินหาตำแหน่งที่จะเล่นน้ำเดินไปเรื่อยๆค่ะเดินแล้วก็มองมุมว่า เอ๊ะเราจะได้เล่นน้ำตรงไหนเนาะดูก็มีร่มกลางนะคะให้ นั่งนอนอาบแดดกันบ้างเดินเล่นบ้าง คุณก็เล่นน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลก็จะ สีเขียวมรกตเลยนะครับ บรรยากาศ คือคักค่ะ บรรยากาศคนเยอะมากที่นี่คนเยอะมาก เราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินสำรวจหาด ไป ไกลเหมือนกันค่ะ น้องก็พยายามที่จะเดินสำรวจชายหาดนะคะว่า จะเล่นน้ำบริเวณไหนดีเนาะ หาดทรายแก้วก็ เต็มไปด้วย ร่มนะคะแล้วก็ที่นั่ง สำหรับ เล่นน้ำ สำหรับ นอนอาบแดดนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีร้านอาหาร คือมีสุดขอบชายหาดเลยนะคะ ถ้าเราเดินไปถึงสุดนู่นก็คือเต็มไปด้วยร้านอาหาร ใช่ไหมคะเราก็เดินมาราธอนไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆสำรวจชายหาด บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ที่หาดทรายแก้วเกาะเสม็ด มีความหวังนะคะว่าเราจะได้เล่นน้ำวันนี้ แต่คนเยอะมาก แต่เราก็รู้สึกว่าไม่สู้แดด ไม่ไหวแล้วเลยเดินกลับ เพื่อที่จะ กลับกันดีกว่า คนเยอะมากแล้วก็ ร้อน ก็เลยเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะคะ ผมแบบ คอตกเลย คอตกนิดหน่อยผิดหวังนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นรถสองแถวกลับ ไปขึ้นเรือสินค้าคันเดิมนะคะเพื่อที่จะกลับ ไปยังฝั่ง จบทริป one day trip นะคะบ๊ายบาย สวัสดี